ไปดูเรื่องของการแข่งขันกีฬากันบ้างครับ จังหวัดสงขลาเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 37 สงขลาเกมรอบคัดเลือกภาค 4 ที่สนามกีฬาตินสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลา และผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย ทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ ส่วนราชการนักกีฬา และเจ้าหน้าที่ร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 37 สงขลาเกมรอบคัดเลือกภาค 4
โดยกำหนดการแข่งขันระหว่างวันที่ 15-25 พฤษภาคม เพื่อคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ พัทลุงเกมส์ ระหว่างวันที่ 29 กรกฎาคม ถึง 10 สิงหาคม 2565 ณ จังหวัดพัทลุง โดยมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จาก 14 จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมจำนวน 5,947 คน ใน 32 ชนิดกีฬา ใช้สนามการแข่งขันทั้งในอำเภอสะเดา อำเภอนาทวี อำเภอหาดใหญ่ และอำเภอเมืองสงขลาค่ะ
ซึ่งเมื่อวาน NBT สงขลาของเราก็ได้ไปมีการไลฟ์สดด้วยนะครับ
ค่ะ
ผ่านเพจ NBT สงขลานะครับ